สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนป.5 ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะเรียนคือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวก ลบ คูณ หารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละกันนะครับ โจทย์ของเรานะครับผมข้อที่1นะครับวันนี้คุณครูจะมาพาทำนะครับผมข้อที่1ของเรานะครับ โจทย์บอกไว้ว่าลุงมีที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 11 เศษ1ส่วน4วา ยาว 13 เศษ1ส่วน5วา นำมาแบ่งเป็นตึกแถวแปลงละ 16 เศษ1ส่วน2ตารางวาได้กี่แปลง นะครับผมสำหรับในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับผมนักเรียนต้องดูก่อนนะครับว่าโจทย์ถามอะไรเรานะครับ โจทย์นะครับถามเราก็คือในที่คุณครูไฮไลท์นะครับผมนั่นก็คือก้อนเมฆสีส้มนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมที่คุณครูไฮไลท์นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับผมนั่นก็คือนำมาแบ่งเป็นตึกแถวแปลงละ 16 เศษ1ส่วน2ตารางวาได้กี่แปลงนะครับผมตรงนี้นะครับคือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ทีนี้นะครับคุณครูนะครับจะพานักเรียนนะครับ ผมมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาข้อนี้กันนะครับว่าเราควรจะเริ่มทำอย่างไรดีนะครับ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับก็คือลุงมีที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับผมกว้าง 11 เศษ1ส่วน4วา ยาว 13 เศษ1ส่วน5วานะครับผม ทีนี้สิ่งที่กำหนดมานะครับมี2จำนวนนะครับผมนั่นก็คือความกว้างนะครับของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี่ก็คือจำนวนนี้นะครับ แล้วก็ความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับนั่นคือจำนวนตรงนี้ เราก็มีอีกจำนวนหนึ่งนะครับนั่นคือจำนวนที่3ตรงนี้นะครับนั่นก็คือนำมาแบ่งเป็นตึกแถวแปลงละ 16 เศษ1ส่วน2ตารางวาได้กี่แปลงนะครับผมข้อนี้นะครับนักเรียนสังเกตนะครับว่ามีทั้งหมด3จำนวนนะครับผมที่โจทย์ให้มาเราจะเริ่มยังไงดีสำหรับ3จำนวนนี้นะครับเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับผมว่าเราควรจัดการกับ3จำนวนนี้อย่างไรนะครับคุณครูจะพาคิดนะครับผมนักเรียนดูนะครับลุงมีที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับผมกว้าง 11 เศษ1ส่วน4วานะครับยาว 13 เศษ1ส่วน5วานักเรียนจำไว้นะครับการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับผมเรานะครับจะคูณกันเสมออันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูนะครับจะเขียนประโยคสัญลักษณ์คร่าวๆให้นักเรียนดูนะครับคุณครูนะครับจะยกตัวอย่าง1จำนวนนะครับโดยแทนเป็นช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับสีส้มคุณครูนะครับช่องสี่เหลี่ยมแรกนี้คุณครูจะแทนความกว้างนะครับ สี่เหลี่ยมที่2นะครับ คุณครูจะแทนความยาวนะครับและตรงนี้นะครับคือรูปสี่เหลี่ยมนะครับผม รูปสุดท้ายนะครับหรือจำนวนที่3ของเรานะครับทีนี้นักเรียนมาดูนะครับอย่างที่คุณครูบอกไปข้างต้นนะครับว่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับผมเราจะคูณกันเสมอนะครับในการหาพื้นที่นะครับซึ่งในข้อนี้เขาถามว่า ได้กี่แปลงนะครับผมนักเรียนดูนะครับความกว้างของเรานะครับคือ11เศษ1ส่วน4นะครับผมความยาวของเรานะครับคือ13เศษ1ส่วน5นะครับการหาพื้นที่นะครับผมหรือการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับผมเรานะครับในการหาพื้นที่เราจะคูณกันเสมอนะครับนักเรียนจำไว้เลยนะครับในการหาพื้นที่นะครับเราจะคูณกันเสมอนะครับก็คือ2จำนวนนี้นะครับจะคูณกันเสร็จแล้วนะครับผมเราจะรู้ได้ไงว่าจำนวนที่3นี้นะครับผมเราจะทำเครื่องหมายอะไรนะครับเราก็ไปอ่านโจทย์ครับนักเรียนนำมาแบ่งเป็นตึกแถวแปลงละ16เศษ1ส่วน2ตารางวานะครับคำว่าแบ่งนะครับผมแบ่งคือแบ่งให้เท่าๆกันนะครับนักเรียนคำว่าแบ่งนะครับ ในความหมายของคณิตศาสตร์นะครับผมนั่นก็คือเครื่องหมายอะไรเอ่ยเครื่องหมายหารนั่นเองครับ ทีนี้นะครับนักเรียนคุณครูนะครับรู้แล้วว่าประโยคสัญลักษณ์ของเรานะครับก็คือนำจำนวนความกว้างตรงนี้นะครับมาคูณกับ จำนวนความยาวนะครับผมที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับเสร็จแล้วพอเรารู้นะครับว่าผลลัพธ์ของความกว้างนะครับคูณกับความยาวแล้วเนี่ยได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่นะครับผมเรานะครับจะนำผลลัพธ์นี้นะครับตรงนี้นะ ต้องหาผลลัพธ์ลำดับนี้เป็นลำดับแรกนะครับพอเรารู้ผลลัพธ์ของ ความกว้างนะครับผมคูณกับความยาวปุ๊บเราจะนำผลลัพธ์นะครับผมมาหารกับ ตรงนี้นะครับจำนวนที่3นั่นก็คือ16เศษ1ส่วน2นั่นเองครับอันนี้นะครับเป็นวิธีการ วิเคราะห์โจทย์ปัญหานะครับผมในรูปแบบประโยคสัญลักษณ์นะครับนักเรียนว่าเราจะเริ่มทำยังไงดีทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า วิธีการทำโจทย์ข้อนี้ของเรานะครับทำอย่างไรนะครับทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูพาทำนะครับผมเราไปดูวิธีทำกันเลยมาครับผมนักเรียนคุณครูจะพาทำนะครับ วิธีทำของเรานะครับผมเราเขียนลงไปเลยนะครับวิธีทำนะครับเราก็ลอกจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆลอกลงมานะครับนั่นก็คือ ลุงมีที่ดินนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากนะครับผม กว้าง 11เศษ1ส่วน4มีหน่วยเป็นวานะครับ ทีนี้นะครับความยาว เท่าไหร่ครับนักเรียน13เศษ1ส่วน5มีหน่วยเป็นวานะครับผม ทีนี้สิ่งที่ เราจะรู้สิ่งต่อไปนะครับนั่นก็คือการหาผลลัพธ์ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับผมโดยเอาความกว้างนะครับมาคูณกับความยาวนะครับจากที่เราวิเคราะห์โจทย์ปัญหาข้อนี้ไปนะครับเราก็เขียนลงไปใหม่เลยครับว่า เราก็เขียนลงไปใหม่เลยครับว่า ที่ดินนะครับผม มีพื้นที่ พื้นที่นะครับเราจะนำความกว้างนะครับผมนั่นก็คือ 11 เศษ1ส่วน4นะครับผมมาคูณกับอะไรเอ่ยความยาวนั่นเองครับคือเท่าไหร่ครับนักเรียนนั่นก็คือ13เศษ1ส่วน5นะครับผมทีนี้นะครับ ก็เข้าหลักการการคูณจำนวนคละถูกต้องไหมครับเพราะว่า2จำนวนนี้นะครับในการหาผลลัพธ์นะครับผมนั่นก็คือจำนวนคละคูณกับจำนวนคละนั่นเองนะครับนักเรียนลืมไปหรือยังครับว่าการคูณจำนวนคละนะครับผมต้องเริ่มทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับนักเรียนวิธีการทำง่ายๆนิดเดียวนะครับ นักเรียนดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับ จำนวนคละนะครับผมต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะครับทั้ง2จำนวนคละเลยนะครับผมถึงจะคูณกันได้นะครับทีนี้เรามาดูที่จำนวนแรกนะครับ11เศษ1ส่วน4นะครับผมจำนวนคละเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินได้อย่างไรครับ เราเขียนตัวส่วนนะครับผมที่เป็น4นะครับผมไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ4ที่เป็นตัวส่วนนะครับผมคูณกับ11ครับผม4คูณ11ได้44ครับผมบวกกับ1ที่เป็นตัวเศษนะครับผมเป็น45นั่นเองนะครับก็จะได้เศษ45นะครับผมส่วน4อันนี้คือการเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบเศษเกินนะครับทีนี้นะครับตัวต่อไปนะครับผม13เศษ1ส่วน5นะครับผมเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบเศษเกินเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นจำนวนคละนะครับตัวส่วนที่เป็น5นะครับผมเราเขียนไว้เหมือนเดิมเลยครับนักเรียน เสร็จแล้วนะครับส่วนที่เป็น5นะครับผมคูณกับ13ครับนักเรียน13คูณกับ5ได้เท่าไหร่ครับ13คูณกับ5ได้65นั่นเองครับ65บวกกับ1นะครับผมที่เป็นตัวเศษนะครับคือ66ดังนั้นเราจะได้รูปแบบเศษเกินนะครับนั่นก็คือ เศษ66ส่วนด้วย5นั่นเองนะครับทีนี้นะครับการคูณเศษส่วนนะครับผมนั่นก็คือตัวเศษนะครับต้องคูณกับตัวเศษและตัวส่วนต้องคูณกับตัวส่วนเท่านั้นนะครับนักเรียน เราก็เขียนลงมาเลยนะครับ45คูณ66นะครับผม แล้วก็ตัวส่วนนะครับ4คูณกับ5นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับผม นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับเราสามารถตัดทอนกันได้ครับผมนักเรียนโดยคุณครูนะครับจะเริ่มจาก นำตัวส่วน5นะครับผมตัดทอนกับ ตัวเศษที่เป็น45นะครับผมโดยคุณครูนะครับผมจะนำ5มาหารนะครับ5คูณ1ได้5นะครับผม5คูณ9ได้45นะครับผม ทีนี้นะครับตัวส่วนนะครับผมที่เป็น4นะครับผม ตัดทอนกับตัวเศษที่เป็น66นะครับผม ส่วน4ตัดทอนกับเศษ66นะครับผมคุณครูนะครับจะนำ2นะครับผมมาหารนะครับ2คูณ2เป็น4นะครับผม2คูณ33นะครับผมได้66นั่นเองนะครับพอเราตัดทอนกันเสร็จแล้วนะครับนักเรียนเราจะเขียนให้อยู่ในรูปแบบใหม่นะครับผมเศษ9นะครับผมส่วนด้วย2นะครับ คูณกับ เศษ33นะครับผมส่วนด้วย1นะครับผม ทีนี้นะครับเราก็หาผลลัพธ์เลยครับ9คูณ33ได้เท่าไหร่ครับนักเรียนได้เท่ากับ297นั่นเองนะครับ2คูณ1ได้เท่ากับ2นั่นเองครับทีนี้นะครับนักเรียนเศษ297นะครับผมส่วนด้วย2นะครับอยู่ในรูปแบบอย่างง่ายหรือยังเอ่ยถูกต้องครับผมตรงนี้นะครับเป็นเศษเกินนะครับนักเรียนเราต้องทำให้อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายนะครับเศษเกินนะครับต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละครับผมนักเรียนตัวส่วนนะครับผมที่เป็น2ของเรานะครับเขียนได้เหมือนเดิมเลยนะครับ2นะครับคูณกับอะไรไม่เกิน297ครับผม2นะครับผมคูณกับ148นะครับผมไม่เกิน297นะครับ2คูณกับ148นะครับผมได้296นะครับเรามี296ไว้อยู่ในใจแล้วนะครับผมต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับถึงจะได้297บวกเพิ่มอีกแค่1ครับผมถูกต้องครับนักเรียนดังนั้นนะครับ พอเราเปลี่ยนเศษเกินนะครับผมให้อยู่ในรูปจำนวนคละแล้วนะครับที่อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายแล้วเนาะก็จะเป็น148นะครับผมเศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับมีหน่วยเป็นอะไรครับหลังจากการหาพื้นที่นะครับผม เป็นวาคูณกับวานะครับหน่วยของเราก็จะเป็นตารางวานั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูขอเลื่อนลงมาหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็ได้สิ่งที่เราคิดแล้วนะครับนักเรียนความกว้างนะครับผมคูณกับความยาวนะครับ พอเราได้ผลลัพธ์แล้วนะครับเราก็นำผลลัพธ์ของ การคูณกันนะครับของความกว้างกับความยาวเนี่ยมาหารกับจำนวนนี้นะครับผมนั่นก็คือ16เศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ เรานะครับ ก็จะนำ148นะครับผมเศษ1ส่วน2ตารางวานะครับผม มาหารกับ16เศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับทีนี้นะครับเราก็เขียน ลอกลงมาจากสิ่งที่โจทย์บอกเลยนะครับนักเรียนเราก็นำ มาแบ่ง ทำตึกแถวนะครับ แปลงละ16เศษ1ส่วน2ตรงนี้มาจากที่โจทย์กำหนดให้นะครับผมตารางวา ดังนั้นนะครับ ลุงนะครับผมแบ่ง ที่ดิน ได้148เศษ1ส่วน2นะครับผมนำมาหารกับ16เศษ1ส่วน2นะครับผมตรงนี้นักเรียนทันนะครับ ทีนี้นะครับ การหารจำนวนคละกับจำนวนคละนะครับผมนักเรียนเหมือนเดิมนะครับผมเราต้องเปลี่ยนจำนวนคละนะครับผมให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะครับทั้ง2จำนวนเลยนะครับผมเสร็จแล้วเรานำมาหารกันนะครับทีนี้เริ่มจาก148เศษ1ส่วน2นะครับผมทำให้อยู่ในรูปเศษเกินได้อย่างไรครับ ถูกต้องครับผมนักเรียนทำให้อยู่ในรูปเศษเกินนะครับผมส่วน2นะครับผมเขียนไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวส่วนที่เป็น2นะครับคูณกับ148นะครับผมได้296บวกกับ1นะครับผมเป็น297นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใส่หารนะครับผมไว้เหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาดู16เศษ1ส่วน2นะครับผมเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินได้อย่างไรครับตัวส่วน2ของเรานะครับเขียนได้เหมือนเดิมเลยครับนักเรียน2คูณกับ16ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนได้เท่ากับ32 32บวก1เป็น33นั่นเองนะครับ เศษเกินที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือเศษ33ส่วนด้วย2นะครับทีนี้นะครับรูปแบบที่เราจะนำมาหารกันนะครับสำหรับเศษส่วนนะครับผมนั่นก็คือ เศษ297นะครับผมส่วน2หารด้วยเศษ33ส่วน2นั่นเองนะครับทีนี้นะครับการหารเศษส่วนนะครับนักเรียนเราต้องเปลี่ยนเศษ33ส่วน2นะครับผมให้อยู่ในรูปส่วนกลับก่อนนะครับนักเรียนดังนั้นนะครับผมเราเขียนเศษ297ส่วนด้วย2นะครับไว้เหมือนเดิมนะครับส่วนกลับของเศษ33ส่วนด้วย2นะครับผมคืออะไรเอ่ย ถูกต้องครับผมนั่นก็คือเศษ2ส่วนด้วย33นะครับผมพอเปลี่ยนให้อยู่ในรูปส่วนกลับแล้วนะครับเครื่องหมายหารจะเปลี่ยนเป็นคูณโดยอัตโนมัติครับนักเรียน โอเคเนาะทีนี้นะครับเราก็สามารถคูณเศษส่วนกันได้แล้วนะครับนักเรียนดังนั้นการคูณเศษส่วนนะครับเศษ297ส่วนด้วย2นะครับผมคูณกับเศษ2ส่วนด้วย33นั่นเองนะครับการคูณเศษส่วนนะครับนักเรียน ตัวเศษคูณกับตัวเศษนะครับและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนเท่านั้นนะครับ ก็จะได้รูปแบบใหม่ดังนี้เลยนะครับ297นะครับผมคูณกับ2แล้วตัวส่วนนะครับนั่นก็คือ2คูณกับ33นะครับทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับนักเรียนเราสามารถตัดทอนกันได้ครับนักเรียน ซึ่งสิ่งที่เราจะตัดทอนนะครับนั่นก็คือตัวส่วน2กับเศษ2นะครับคุณครูนะครับจะนำ2นะครับผมมาหารนะครับ2คูณกับ1นะครับผมได้2 2คูณกับ1อันนี้ก็ได้2นะครับผมทีนี้ เศษ297นะครับผมกับตัวส่วนที่เป็น33นะครับก็สามารถตัดทอนกันได้ครับนักเรียน ตัวส่วนนะครับผมที่เป็น33นะครับคุณครูนะครับจะนำ33นะครับผมมาหาร33คูณกับ1นะครับผมได้33 33นะครับผมคูณกับ9นะครับผมได้297พอดีเลยนะครับ มาลงตัวเลยนะครับนักเรียนทีนี้นะครับ หลังจากที่เราตัดทอนแล้วนะครับผมก็จะได้เศษ9นะครับผมส่วนด้วย1นะครับผมคูณกับ เศษ1ส่วนด้วย1นะครับผมทีนี้เราก็หาผลลัพธ์เลยนะครับ นักเรียนตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะครับ9คูณ1เป็น9นะครับผม1คูณ1เป็น1นะครับ ดังนั้นนะครับ เศษ9ส่วน1นะครับผมทำให้อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายนะครับ ผมนั่นก็คือ9นะครับ เพราะว่า ตัวส่วนนะครับผมเป็น1นะครับทำให้อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายนะครับนั่นก็คือเขียน9เป็นจำนวนนับเลยนะครับ เพราะว่าจำนวนนับนะครับ จะมีตัวส่วนเป็น1เสมอนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ได้ผลลัพธ์ของข้อนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ9แปลงนั่นเองนะครับ เราก็สรุปให้กับสิ่งที่โจทย์ถามก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ เราก็ตอบลงไปเลยนะครับ นำมา แบ่งทำ ตึกแถวนะครับ ได้9แปลงนะครับสำหรับข้อนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับ นักเรียนตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับ ผมของข้อที่1นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนง่ายไหมครับผมสำหรับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละครับผมตรงนี้นะครับผมก็ง่ายทีเดียวนะครับ ถ้าเรา รู้จักวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเป็นนะครับ ผมแล้วก็สามารถวิเคราะห์ประโยคสัญลักษณ์นะครับ ผมที่เราจะหาจำนวนจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ได้นะครับ การทำนะครับผมก็จะง่ายขึ้นแล้วเรานะครับ ก็ต้องสังเกตจากสิ่งที่โจทย์ถามด้วยนะครับ ว่าโจทย์ต้องการอะไรนะครับ เราก็สามารถหาผลลัพธ์ของโจทย์ปัญหาได้นะครับ ผมว่าการหาผลลัพธ์นะครับ ผมควรทำอย่างไรดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมการเรียนการสอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ผมก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นักเรียนก็อย่าลืมไปฝึกทำกันนะครับ ผมสำหรับ2ข้อนะครับ ที่คุณครูมอบให้กับนักเรียนทำนะครับ ผม2ข้อนั้นนะครับ นักเรียนก็ลอกโจทย์จากในหนังสือนะครับ ผมใส่สมุดนะครับ ผมทำข้อที่2และข้อที่3นะครับ ผมเพราะว่าข้อที่1เนี่ยคุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ นักเรียนก็ทำ2ข้อนี้นะครับนั่นก็คือข้อที่2ข้อที่3นะครับเป็นการเก็บคะแนนนะครับ ผม5คะแนนนะครับนักเรียนแค่นักเรียนส่งมานะครับ ผมคุณครูนะครับ ก็จะให้คะแนนกับนักเรียนเลยนะครับ นักเรียนฝึกทำเยอะๆนะครับ ผมปรึกษาเพื่อนๆนะครับ ผมปรึกษาคุณครูก็ได้นะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับหรือจะปรึกษาผู้ปกครองดูคลิป YouTube ไปด้วยก็ได้นะครับสำหรับการทำโจทย์นะครับ นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมว่าจะกลัวทำผิดนะครับ นักเรียนสามารถทำลงไปได้เลยนะครับ ถ้าผิดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวคุณครูนะครับ ก็จะคอมเมนต์หรือว่าตรวจให้กับนักเรียนนะครับ หลังจากที่นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ ผมให้กับคุณครูที่ปรึกษาถ่ายส่งลงไปในไลน์นะครับ คุณครูก็จะตรวจให้กับนักเรียนอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่คุณครูพูดผิดพลาดไปนะครับ หรือว่าเขียนเบอร์ไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า คุณครูนะครับ ผมล่าสุดก็ไปฉีดวัคซีนมานะครับ ผมเป็น แอสตราเซเนกานะครับ ผมเข็มที่2นะครับ ไปฉีดมาเมื่อวาน วันนี้ก็จะเบอร์หน่อยๆนะครับ นักเรียนก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ